ครับ สวัสดีครับ วันนี้ sale ตั้มมาแนะนำตัว Toyota FORTUNER นะครับผมเครื่อง 2.4V นะครับ รถยนต์จดปี 2020 ผลิตปี 2019 นะครับผมคุณลูกค้า ราคาเปิดจำหน่ายอยู่ที่ 810,000 บาทนะครับผมคุณลูกค้าครับ sale ตั้มดูรถให้แล้ว รถสวยๆเดิมๆคุณลูกค้า หาตัว FORTUNER ไว้ใช้งานอยู่ครับผม sale ตั้มแนะนำคันนี้นะครับ น็อตไม่มีขยับสวยๆเลยครับผมคุณลูกค้า 810,000 บาทกับตัว Toyota FORTUNER นะครับ รถยนต์อาคเนย์แคปปิตอลประวัติเช็คศูนย์ทุกคันนะครับผมคุณลูกค้า เบาะไม่ช้ำด้วยคุณลูกค้าครับ เบาะไม่ช้ำนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 150,000นะครับผมคุณลูกค้า ภายในถือว่าโอเคครับผมคุณลูกค้าไม่ช้ำเลย สนใจทักทาย add ไลน์ sale ตั้มนะครับผมคุณลูกค้าครับ หารถยนต์ SUV ไว้ใช้งานอยู่ครับผม sale ตั้มอยากแนะนำนะครับ Toyota FORTUNER 2.4V รถยนต์ผลิตปี 2019 จด 2020 นะครับ เดิมทุกจุดครับผม sale ตั้มดูให้แล้วว่าสวยๆเลย เดี๋ยว sale ตั้มพาดูสำเนานะครับ รถยนต์ผลิตปี 2019 นะครับผมจด 63 มีนา 63 นะครับผมคุณลูกค้าจดปี 2020 อาคเนย์แคปปิตอลระดับแรกระดับเดียวนะครับผมคุณลูกค้า สนใจทักทายกันนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ